เกิดอะไรขึ้นครับ
ดูดูหน้างานหน่อยครับผม
โดนน้ำ โอ้ ไม่มีดอกกันน้ำบ่
ไม่มีดอกกันน้ำ
โอ้ยเสียหายเลยครับผมเนี่ย นี่ครับลองสเปรย์
ลองน้องเล็กดูครับ
อันนี้อ่ะ อ๋อดอกน้ำเงิน
ลองดอกน้ำเงินลองดอกน้ำเงิน
โอ้ ไปแล้วครับ อันนี้ไปบ่ รีชีพ เรียบร้อย เรียบร้อย ไปแล้วครับดอกดอกไม่กำเนิดแล้ว
สายโหด
บีเทคบีเทคดอกไม่กำเนิดแล้วแบบนี้นะ
นิดนึงพี่ ไอ้แม่เหล็ก แม่เหล็กกับความกว้าง
ความกว้างอะไร
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับมาเปลี่ยนมาใช้ดอกน้ำเงินบ้างครับผม
ลองลองลองดูเอาลองดู
ร้านปิติอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นผู้สนับสนุนแล้วก็ผู้ ดำเนินการนะครับเอา
เป็นเพราะตาทับครับ
ฝนตกเป็นว่าฝน
หกสิบแอมป์ครับหนึ่งอัตโนมัติครับ
ฝนมันตกแล้วไอ้น้ำมัน มันไปเปียกไอ้ฟิลเตอร์ มันไม่ออก ยิ่งอัดขาดเลย
จริงโบความแล้ว
จริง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 
ความนะทีมงานนี้ความนะความแต่โกหก
เชื่อผมเลยว่า
นี่แหละครับมนต์เสน่ห์ของการ demo มันจะอยู่ตรงนี้แหละครับ ใครดอกขารีบเปลี่ยนนะครับ
เราจะให้เขียนชื่อแบรนด์นะครับแล้วก็เบอร์เบอร์โทรนะครับผม เพื่อเป็นการไม่ผิดพลาดนะครับ
น่าจะสะดือมันนะ เพราะดอกไม่มีเบียดเลย
กติกาอย่างนี้นะครับก็คือ
น่าจะสะดือขาด
คือต้องต้องคนที่ได้รับรางวัลต้องอยู่ใน
ต้องแกะ
แกะดู
งานเท่านั้นนะครับเราไม่มีการส่งไปให้
ไม่ใช่ไอ้ใบนี้มันอยู่ใบล่างแล้วเราไม่ได้ดึงขึ้นใช่ไหม
ครับผม
เวลาฝนตกมาปุ๊บน้ำมันกระเด็นขึ้นดิ
แล้วดอกไม่เหมือนกันด้วยตอนนี้
เออเอา
ดอกดอกแดงอยู่บ้านมาเอาแต่ดอกน้ำเงินมาทีนี้
ตีชีพแล้ว
ค่อยๆเขียน
รถน้ำมาดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ห้ามโดนส่วนผมไม่ทิ้งนะ
ลงเสร็จยัง
ลองแล้วครับพี่
รอรอเวลาอย่างเดียว
ครับผม
โอเค
เมื่อกี้ตรงนี้ได้เนาะไม่มี
ใช่พี่ตรงนี้ไม่มี
เขียนอำเภอกับจังหวัดด้วยนะครับผมเขียนอำเภอกับจังหวัดด้วยว่าเบอร์จริงเขียนจริงเขียนเองนะครับ
ลืมได้ไงใครอยู่คนเดียวว่าอยู่ทำไม วันไอ
เราจะเริ่ม demo จากฝั่งสี่คูณสี่ก่อนนะครับเพราะว่า
เสียงกลางตอนบ่ายๆมาทำไมมัน เงียบจังวะ
demo เสร็จแล้วก็ให้เก็บเลยนะพอดีเอารถแห่เข้ามาตรงนั้นพอดีนะครับครับผม
คิดต้น โอเค โอเค
ใส่ถูกข้างไหมเนี่ย
ถึก ถึกแล้ว ถึกปะวะ
ดูดีๆ
ถึกแล้ว ถึกแล้ว
เล่มอยู่ฝั่งไหน
ถึกแล้ว ถึกแล้ว ถึกแล้ว
ไม่ใช่มันขาดทุกใบเลยวะ
หืม หืม หืม
ของที่ท่านได้ราคาไม่ต่ำกว่า
โอ้ถ้าขาดทุกใบในบีเทคมีพิจารณานะเนี่ย
มีคุ้มค่าแน่นอนนะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่ไม่
ไม่ไม่แต่สะดือขาด
น่าจะ
ใครไม่มาเขียนก็ถือว่าสละสิทธิ์นะครับ
ต้องให้เขาแก้ไข
โอกาส
เอาไปลงชื่อยังเนี่ย
แน่นะครับเราจัดงานประจำปีแบบ
จริง ๆคุณมีรายชื่ออยู่แล้วอ่ะ
คงจะมีของรางวัลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ทำไมคุณต้องไปให้ลงอีกแล้ว
ก็วันต่อวันไงก็บางบางคนเขาไอ้นี่ไปแล้วไงบางคนก็เก็บต่อไปแล้วไง
จริงๆให้เขาจับเมื่อวานเลย จบเลย คนก็อยู่ คนกลับก็ได้ด้วย
อ๋อจับฉลากไอ้นี่บ่ รางวัลบ่
น่าจะใช่
เรียบร้อยแล้วครับ